เนี่ยวันนี้ทำข้าวต้มให้ตีเล็ก ร้อนๆ ในวันที่อากาศเหน็บหนาว ต้องกินข้าวต้มร้อนๆนะจ๊ะ ชุบ วันนี้กรุงเทพตื่นขึ้นมา 18 องศา ตอนแรกว่าจะใส่หมูสับ เขาบอก หนูชอบกินหมูชิ้นใหญ่ๆ เลยต้องใส่หมูชิ้น เดี๋ยวเรามากินข้าวต้มด้วยกันนะคะ ดูที่ว่าฝีมือแม่จะเป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง ซ้ำ
สวัสดีครับมากินกันข้าวต้ม
กินข้าวต้มร้อนๆใช่ไหมคะ อือหืออือหือ <laughs> ดูข้าวต้ม หมูสับ
หมูหับ
หมูสับหรือหมูชิ้นคะ
หมูชิ้น
หนูชอบกินชิ้นใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่
อากาศหนาวๆช่วงโควิดเราก็ต้องกินร้อนๆใช่ไหมคะลูก เป่าเป่า เป่าสักกระเด็นออกนอกจานเลย ไหนลองชิมดูดิชิมดูดิ เป็นไงคำแรกเป็นไง
อร่อย
อร่อย
อร่อยอย่างเดียวไม่มีอะไรเปื้อนปน
อร่อยอย่างเดียวไม่มีอะไรเจือปน
เปื้อนปน
ไหนกินหมูหรือยังกินหมูบอกชอบกินหมูชิ้นใหญ่ๆอันนี้ชิ้นเล็ก
อันนี้ชิ้นเล็ก ไม่ใช่เล็กธรรมดาเล็กสุดๆ
เวลามันตกแล้วห้ามหยิบกินกับพื้นนะคะลูก
ไม่เป็นไร เพราะว่าวันนี้เชื้อโรคหยุด1 วัน
มีเชื้อโรคหยุด1 วันด้วยเหรอ เชื้อโรคนี้มันก็เข้าใจหยุดวันที่ตีเล็กกินข้าวต้มด้วยนะ หมูน่าอร่อยอ่ะ เหลือไว้ให้บิ๊กอาร์ตเหลือไว้ให้พี่อาร์ตมั้งนะ
บอ
กินคนเดียวเลยเหรอ เดี๋ยวก็อ้วนบานเบอะดิกินคนเดียว หมูตั้งครึ่งโล
หมูตั้ง1 โล
หมูชิ้นนี้ ขอแบ่งได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โห มีน้ำใจมากเลย สด เสียงสด วันทูโอ้โห โอ้โห มันสุดยอดเลยปะลูก กินแบบไม่พูดไม่จา เก็บเสียงด้วยครับ น้ำลายแม่ไหล <laughs> กินร้อนๆฆ่าเชื้อโควิดได้ดี
โอ้ดูหมูสิ
ดูหมูสิ
อืม
หมูมาดูหมูกินหมู ตอนนี้น้ำหนักลดหรือยังคะ
ไม่ลด
ไม่ลด มีแต่จะเพิ่มใช่ไหม กินร้อนๆนี่มันเนาะ มันชื่นใจจริงๆนะ ซดลงไปร้อนๆเนี่ย ถ้วยเดียวจะพอไหมเนาะ
ไม่พอแน่นอน
ข้าวต้มหมูชิ้นใหญ่ๆกับซุกี้ที่แม่ทำลูกอยากกินอะไรมากที่สุด
หมู
ข้าวต้มหมูใช่ไหมโอ้โหโอ้โหคำใหญ่เลยสะใจเลย เดี๋ยววันนี้ตีเรียนออนไลน์ใช่ไหม ทำทุกวิชายัง ระบายสีเสร็จยัง เสร็จแล้ว วาดรูปอ่ะ
เสร็จแล้ว
เยี่ยมมาก เดี๋ยววันพรุ่งนี้แม่ก็ได้เอาการบ้านไปส่งครูแล้วก็รับงาน
แม่หนูเสร็จจริงเหรอ
ฮะ
หนูเสร็จหมดแล้วจริงเหรอ
เอ้าหนูทำอะไรแล้วมั่งอ่ะต้องดู
ทำหมดแล้ว
ต้องไปดูอีกทีเดี๋ยวต้องไปตรวจทานอีกทีว่าทำถูกหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปทวนอีกทีว่าคุณครูมีให้ทำในสมุดหรือว่าทำแค่ในชีตนะ
ขอให้ทำแค่ในคลิป
อืม อ๋อวันนี้เหลืออ่านไง
ดูหมูสิพี่หนู
โอ้ดูหมูดูหมูโอ้โห
โอ้ยมีควันด้วย
มีควันด้วยชัดชัดแล้วลูกชัดแล้ว อือหือ ไหนบอก FC ตีเล็กที่ว่ารสชาติมันเป็นยังไงแม่ทำกลับไปซื้อเขากินเนี่ย
ร้อนอย่างเดียว
ร้อนอย่างเดียว <laughs> มันไม่อร่อยเลยเหรอลูกมันร้อนอย่างเดียวเหรอหรือยังไง เวลาไปซื้อเขากินมันไม่ได้ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อืม โอ้โห
โอ้ยควัน
อืมอืม ฝากไหนฝากบอก FC หน่อยดิว่าช่วงโควิดให้กินยังไง กินอาหารร้อนๆตื่นเช้ามาตีเล็กกินอะไรก่อนเลยโกโก้ใช่ไหม
กินอาหารเย็นๆ ใช่
กินโกโก้วันละหนึ่งแก้วแล้วก็ตามด้วยอาหารร้อนๆก่อนจะกินต้องทำไงคะ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือล้างส้วม
อืม ไม่เอา
<laughs> เอ้า
<laughs> ล้างมือเฉยๆกินร้อนช้อนกลาง
ก็ล้างมือมันล้างในห้องน้ำก็ต้องล้างส้วมด้วยไง
อืม ล้างมือด้วยเจลล้างมือด้วยเจลนี่ต้องล้างบ่อยๆเนาะ ล้างมือด้วยน้ำเปล่าก็ล้างบ่อยๆแล้วก็เวลาเรา ไม่สะดวกล้างน้ำเดินไปล้างน้ำแล้วก็ล้างเจลเนาะ อืม โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ไหมครับหรือว่าจะต่ออีกชามหนึ่ง
แค่นี้แหละต่อคำหนึ่งคำสุดท้าย
อ่ะอืมอือหือ มันสุดยอดจริงๆเลย สุดยอดมากอืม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 เมื่อวานนี้ฟันหลุดไปซี่หนึ่งใช่ไหม แต่ทำยังไงคุณหมอถอนหรือว่ายังไง
ถอนเอง
ถอนเองด้วยโอ้มันสุดยอดเลยอะ แล้วตีเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยอืมเก่งมากเอาฝากช่องด้วยครับ
เอา ช่องฮักนะอีสาน
ครับตอนนี้มีคนติดตามตีเล็กกี่คนแล้วเกือบ500คนแล้วใช่ไหม้
ไม่รู
เกือบ500คนแล้ว ขอบคุณครับ ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ตีเล็กนะครับสวัสดีสวยๆทำไงครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ